สนุกศิลป์ บายครูพี่บิว
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูบิวอีกแล้วนะคะ สนุกศิลป์ by ครูพี่บิว และวันนี้ครูบิวจะมาสอนศิลปะป.5 เรื่อง จังหวะและตำแหน่งในงานทัศนศิลป์นะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องจังหวะและตำแหน่งในงานทัศนศิลป์ นักเรียนจำรูปสองรูปนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวท้ายบทครูจะมาถามนักเรียนกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมเราไปกันเลยค่ะ เรามาดูจังหวะกันก่อนนะคะ จังหวะหมายถึง ระยะชิด ห่าง ใกล้ ไกล ของสิ่งต่างๆ ในสิ่งแวดล้อม และในงานทัศนศิลป์ค่ะ ต่อไปนะคะ ตำแหน่งค่ะ หมายถึงตำแหน่งที่อยู่ของสิ่งต่างๆ ในสิ่งแวดล้อมและในงานทัศนศิลป์ค่ะ เรามาดูกันนะคะ จังหวะในงานทัศนศิลป์มีแบบไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ 1. จังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกันนะคะ จะแบ่งออกมาเป็น 2 ประเภท 1.1 จังหวะแบบเท่าๆกัน และ 1.2 จังหวะแบบไม่เท่ากันค่ะ เรามาดู 1.1 กันก่อนนะคะ จังหวะแบบเท่าๆกัน คือการจัดภาพให้มีระยะเท่าๆกัน ซ้ำๆกัน และไปในทางทิศเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่าง2ภาพนี้นะคะ ภาพแรกจะเป็นห้องเรียนที่มีโต๊ะนะคะ และเก้าอี้จัดวางเรียงกันเหมือนกันเลย และรูปที่2นะคะ จะเป็นห้องสมุดที่วางหนังสือนะคะ เรียงเหมือนกันเท่ากันเลยนะคะ แบบนี้จะเรียกว่าจังหวะซ้ำกันแบบเท่าๆกันนะคะ ต่อไปนะคะ 1.2 จังหวะแบบไม่เท่ากัน คือการจัดภาพสลับโดยให้มีเส้นรูปร่าง รูปทรง ความหนาบางไม่เท่ากัน แต่มีความสัมพันธ์กันค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ลวดลายของเสือโคร่งค่ะ เป็นภาพจังหวะที่ไม่เท่ากัน แต่มีความสัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปนะคะ 2. จังหวะแบบสลับไปมา หมายถึงการจัดช่วงจังหวะของสิ่งของที่มีลักษณะต่างกัน มาวางสลับกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความน่าสนใจเพิ่มขึ้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างทางฝั่งซ้ายกันนะคะ มีทั้งวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม เล็กใหญ่สลับกันไปมาแบบนี้นะคะ และภาพทางฝั่งขวานะคะ เป็นการจัดภาพที่สลับแบบไปมาเหมือนกันนะคะ มีทั้งผลไม้ใบไม้ มะนาวต่างๆนะคะ ที่อยู่ในภาพเดียวกันสลับกันไปมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันอีกนะคะ เช่น บ้าน ตึก อาคารนะคะ ที่มีการวางเรียงสลับกันไปมาและสีนะคะ ที่สลับกันไปมาค่ะ อีกรูปนะคะก็จะเป็นรูปผลไม้นะคะ ที่มีการจัดวางองค์ประกอบที่ไม่เหมือนกันค่ะ วางสลับกันไปมานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ 3 จังหวะแบบลื่นไหลนะคะ หมายถึงการจัดช่วงจังหวะให้ได้ความรู้สึกต่อเนื่อง และเชื่อมโยงทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหวค่ะ ดูตัวอย่าง2รูปนี้กันนะคะ รูปแรกนะคะจะเป็นรูปน้ำทะเลค่ะ เส้นของคลื่นน้ำทะเลนะคะ และรูปที่2ค่ะ เป็นเส้นของถนนนั่นเองค่ะ เส้นโค้งนะคะ จะทำให้มีความรู้สึกลื่นไหลและเคลื่อนไหวตลอดเวลาเหมือน2รูปนี้เลยนะคะ เรามาต่อที่ข้อสุดท้ายข้อ4กันนะคะ จังหวะที่มีการลดหลั่นค่ะ หมายถึงการจัดช่วงจังหวะของวัตถุที่เรียงจากใบเล็กไปใหญ่ หรือจากใหญ่ไปเล็ก จากสีอ่อนไปสีแก่ หรือจากผิวเรียบไปผิวหยาบนั่นเองค่ะ ทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของระยะและปริมาณนะคะ ยกตัวอย่างที่รูปแรกนะคะ แก้วกาแฟที่เรียงต่อกันนะคะ แต่เรียงจากเล็กไปใหญ่นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ จะเป็นตัวอย่างของภูเขานั่นเองค่ะ ที่เรียงจากใหญ่ไปเล็ก และเรียงสีนะคะ จากสีอ่อนไปสีเข้มนั่นเองค่ะ จบในเรื่องของการจัดจังหวะไปแล้วนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่ารูป2รูปนี้เป็นการจัดจังหวะแบบไหนบ้าง มีใครตอบได้บ้างไหมเอ่ย เรามาเฉลยกันเลยค่ะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปของสตรอเบอรี่นะคะ เป็นจังหวะแบบเหมือนกัน หรือซ้ำกันนั่นเองค่ะ รูปที่2นะคะ เป็นจังหวะแบบสลับกันไปมาค่ะ สังเกตได้จากดอกไม้นะคะ ที่มีขนาดใหญ่เล็กปนกันไป และมีหัวใจแทรกเข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ เรามาดูตำแหน่งกันค่ะ ตำแหน่งหมายถึงอะไร หมายถึงที่อยู่หรือที่ตั้งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นค่ะ จะเป็นจุดสนใจหรือจุดเด่นของงานศิลปะนะคะ สามารถสังเกตโดยใช้กรอบภาพนะคะ ครูยกตัวอย่างนะคะ ออกเป็น 9 ส่วนเท่าๆกันของรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ครูจะกำกับจุดไว้นะคะ 4 จุดด้วยกันค่ะ 1 2 3 4 ตรงนี้นะคะจะเป็นตำแหน่งที่ควรวางจุดเด่นของภาพนะคะ ลงไปใน 4 จุดนี้นะคะ เพื่อให้ภาพนะคะมีความรู้สึกเคลื่อนไหวนะคะ และสุดท้ายค่ะตำแหน่งที่ 5 นะคะ เป็นตำแหน่งที่วางจุดสนใจของภาพ ที่ต้องการให้เกิดความรู้สึกสง่างาม มั่นคงแข็งแรง และแฝงไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างรูปแรกกันนะคะ รูปแรกนะคะ เป็นภาพในตำแหน่งของจุดที่ 2 และจุดที่ 3 ค่ะ และรูปที่ 2 นะคะ จะเป็นภาพตำแหน่งในจุดที่ 5 นั่นเองค่ะ เรามาสรุปจังหวะและตำแหน่งในงานทัศนศิลป์กันค่ะ 1 นะคะ จังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกัน แบ่งออกเป็น 2 ลักษณะค่ะ 1.1 จังหวะซ้ำกันแบบเท่าๆกัน 1.2 จังหวะซ้ำกันแบบไม่เท่ากันค่ะ ข้อ 2 นะคะ จังหวะแบบสลับไปมา ข้อ 3 ค่ะ จังหวะแบบลื่นไหล และสุดท้าย 4 จังหวะแบบลดหลั่นนั่นเองค่ะ นอกจากจะมีจังหวะแล้วก็ยังต้องมีตำแหน่งนั่นเองค่ะ จุดตัด 9 ช่องนะคะ ก่อนจะจากคลิปนี้ไปนะคะ ครูบิวขอฝากการบ้านให้นักเรียนหน่อยค่ะ ให้นักเรียนนะคะวาดจังหวะในงานทัศนศิลป์แบบไหนก็ได้ที่นักเรียนชื่นชอบนะคะ มาคนละ1จังหวะ และวาดภาพระบายสีให้สวยงาม ตั้งชื่อภาพด้วยนะคะเด็กๆ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ครูบิวจะสอนเรื่องอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ